ปัตตาเลี่ยนของทาง Enchant นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Spark 3 นะ เปิดออกมาในกล่อง เขาก็จะมีของมาประมาณนี้ นี่ก็จะมีอุปกรณ์อะไรของเขามาให้ ตัวนี้จะเป็นตัวสายชาร์จ ตัวที่ทำความสะอาด มีมาให้ 1 อัน สายชาร์จ Type C มีมาให้ 1 อัน มีตัวอันหล่อลื่น มีมาให้ 1 อัน ตัวรองไซส์ต่างๆ มีมาให้ 1 อัน 2 อัน 3 อัน 4 อันนะมีมาให้ 4 อันนี่มาดูเจ้าพระเอกของงานกัน เป็นแท่นอย่างนี้นะครับ มีแท่นบางด้วย ไซส์ไม่ได้ใหญ่เกินไป ไม่ได้ใหญ่เกินไป ไซส์กำลังดีเลย ไม่ได้ใหญ่เกินไปนี่ วิธีเปิด กระชับมือดีนะ Enchant ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกขนแขน ขนแขนก็ได้ ขนขาก็ได้ หรือจะเป็นขนอะไรก็แล้วแต่แล้วกัน นี่จะเป็นพวกอย่างนี้ก็ได้นะ จริงแล้ว จะเป็นพวกโกนหนวดแบบนี้ก็ได้ ที่มันเป็นเส้นใหญ่ๆ ได้เหมือนกันนี่อยู่ที่ว่าใครจะไปใช้งานแล้วกันนะ เบื้องต้นคืองานดีเลย วิธีก็เขามีสาย Type C ชาร์จที่ตูดของเขาตรงนี้ ก็สาย Type C เสียบปกตินี่แหละที่ชาร์จธรรมดา แจ๋วเลยงานดีผมแนะนำเลยเจ้าตัวปัตตาเลี่ยนตัวนี้ครับของทาง Enchant นะรุ่น Spark 3 ตัวนี้ใช้งานดีแนะนำเลย